ใจลึกๆเอาความรู้สึกลึกๆลึกๆแล้วเนี่ยอยากเป็นเศรษฐีไหม อยากเป็นคนรวยหรือเปล่า ใจลึกๆแล้วเนี่ยอยากไหม ปัญหาก็คือ อะไรรู้ไหม ความอยาก ไม่จำเป็นจะต้องเป็นก็ได้ นะความอยากไม่จำเป็นต้องเป็นก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องได้ครอบครองก็ได้นะ แต่ความรู้สึก นะความรู้สึก ของผมนะ ความรู้สึกของผม นะ แล้วผมก็อยากให้คุณรู้สึกแบบนั้น นะ แม่งต้องเป็นว่ะ ต้องเป็นคนที่รวยขึ้นต้องเป็นคนที่ประสบความสำเร็จต้องเป็นเศรษฐีให้ได้ ไม่ว่าจะต้องเจอปัญหาเหี้ยอะไรก็ตาม แม่งต้องเป็นเท่านั้น นี่คือความรู้สึกที่ผมมี ไม่ใช่แค่อยาก ไม่ใช่แค่อยาก นะ โอเค ต้องเป็นเท่านั้น โอเค คุณรู้สึกแบบนั้นหรือเปล่า ทำไม เปลี่ยนซะ โอเคไหมครับ เปลี่ยนซะ ต้องมีความรู้สึกที่อยากจะร่ำรวย อยากประสบความสำเร็จต้อง ไม่ใช่แค่อยาก โอเคไหมครับต้องมีความรู้สึกแบบนี้ก่อนนะ ทีนี้มันก็มีปัญหา อีกนะแม่งสับขาหลอก โลกใบนี้แม่งสับขาหลอกนะ ยิ่งเราอยากเป็นเศรษฐีมากเท่าไหร่ ยิ่งเราอยากรวยมากเท่าไหร่ แม่งจะไม่รวย งงไหม โอเคละเราอยากเป็นเศรษฐีละ แต่ว่า ยิ่งเราอยากทำธุรกิจประสบความสำเร็จเท่าไหร่อยากรวยเท่าไหร่ แม่งจะยิ่งห่างไกลเท่านั้น ผมเชื่อว่า หลายๆคนเนี่ยก็มีความรู้สึกอยากรวยอยากสำเร็จ นะอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น นะ ยิ่งอยากยิ่งไม่ได้เป็น งงไหม แม่งสับขาหลอก ยิ่งอยากรวยยิ่งอยากประสบความสำเร็จ นะ ยิ่งไม่ได้เป็น แม่งโคตรงง แต่คนที่ อยากประสบความสำเร็จอยากรวยนะ หรือคนที่รวยมากๆบนโลกใบนี้ คนที่รวย มากๆบนโลกใบนี้ โอเค เขาแม่งไม่ได้สนใจความร่ำรวย เลย ยิ่งคนพวกนี้เขาไม่ได้อยากร่ำรวยไม่ได้อยากประสบความสำเร็จ เขายิ่งรวยขึ้น ยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้น ยิ่งมีเงินมากขึ้น นะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง